สวัสดีครับนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ สะพานแหลมบาลีฮาย ใช่ไหมน้องโอโซน
ใช่
วันนี้ไปไหนนะ
เรือมาริโอ
ไป เรือมาริโอไปตกหมึกใช่ไหม
ใช่
เออล่าสุดเราไปเบิกอุปกรณ์ที่ร้านอสรฟิชชิ่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ มีอะไรบ้าง
อ่าเดี๋ยวต้องไปดูนะว่าร้านอสรมีอะไรบ้างอยากตกหมึกเลยใช่ไหมอ่ะไปดิไปเข้าไปเลย
ใช่ ไว้ แล้วสอนครับ ตก หมึกทำไง
ไปไหนครับ ไปลงเรือเหรอ
ใช่ครับ
อ่า ใช้อะไรบ้าง อ่า เดี๋ยว ลุงสอนอธิบายให้ฟังว่าใช้อะไรบ้างนะครับ
ครับ
โอเค นี่เลย เวลาไปลงเรือนะครับ สมมุติไปตกหมึกสอบหมึกหอมตอนนี้นี่นี่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพวกโยจุ๊บนี่โยจุ๊บนี่นะจ๊ะโยจุ๊บนี่โยจุ๊บ โยจุ๊บนี่เราจะเก็บไว้ข้างบนนะ อ่า แล้วก็เอาโยละกาหนักๆไว้ข้างล่างเอาตัวนี้ไว้ข้างบน ไว้ข้างบนจะมีชุดอย่างนี้ ชุดสำเร็จอย่างนี้ ก็คือมันจะใส่โยได้ทั้งหมดสามตัว ก็คือเอาโยละกาไว้ข้างล่างปุ๊บ แล้วก็เอาโยจุ๊บไว้ข้างบนสองตัว โยจุ๊บสีไหนก็ได้
อืม
หรือเกี่ยวโยกุ้งด้วยก็ได้นะครับสำห้รับพ่วงนี่
โอ
ชุดสำเร็จรูปเลยพร้อมใช้ไม่ต้องไปผูกเองง่ายๆเลย
อืมคือน้องเป็นมือใหม่นี่ใช้ได้เลยใช่ไหม
อ่านี่อ่า
อ่า
แล้วก็เป็นพวกโยเบาพวกนี้อ่าไว้สำหรับน้ำมันอ่อนนะครับนี่ตกกลางคืนเนี่ยใช้ได้ผลค่อนข้างที่จะดีนี่ นี่นี่เลยเนี่ยชุดนี้เลย
โอเคเป็นชุดสายเลย โอเคไหมครับ วันนี้ได้เลยอ่าเดี๋ยวพ่อจ่ายตังค์ให้ โอเคครับ
โอเค
ไปลุยกันคืนนี้ ไปกัน ล่าสุดเราไปเบิกอุปกรณ์ที่ร้านอสรฟิชชิ่งมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ไปลุยกันนะวันนี้นะ
ใช่
อ่า เดี๋ยวไปดูว่าเรือมาริโอค่าใช้จ่ายในการมายังไง ไปยังไงใช่ไหม
ใช่
อ่า เดี๋ยวลองดูตอนนี้เดินอยู่ที่สะพานสะพานใหม่ของอ่า ท่าเรือแหลมบาลีฮายมีหลังคาแล้วท่านผู้ชมครับ โอ้โห เดินไม่ร้อนแล้ว <laughs> โอเค ไม่ต้องกลัวฝน ไม่ต้องกลัวแดด ก็ทำหลังคาให้เดินกันเรียบร้อยโอ้สุดยอดไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะเดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันว่าเราจะหมานกันสักแค่ไหน ไปกับโย jackway ไปกับอุปกรณ์ของร้านนสอนฟิชชิ่งนะวันนี้ โอเคไปกัน
ไปกัน
เราอยู่กันแหลมบาลีฮายไปตกหมึกไปกันต่อ ไม่ร้อนแล้วนะ ไปกันต่อเรือสปีดโบ๊ทแล้วส่วนเราไปเรือท่าบี ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ที่สำคัญนะ วันนี้มีน้องอังชาแนลมาด้วยนะ เออเราต้องไปดูว่าน้องจะน่ารักแค่ไหน
ใช่
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ไปถึงแล้วไปกันต่อ อยู่กับพี่อังแล้วไปกันต่อ
ไปตกหมึกเรือไต่ป๊อปนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ
สิ้นสุดการรอคอยสามสหายจากค่าย jackway น้องใหม่ ใบตองท้องรุ้ง สีสันสดใส พร้อมกับผ้า ยู วี จัดจ้าน และนี่เจ้ากะปิท้องรุ้ง comeback กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง และที่ขาดไม่ได้ของมันต้องมี ชมพูท้องรุ้งอมตะตลอดกาลซีรีส์ท้องรุ้งมาพร้อมกับผ้า ยู วี จัดจ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบตองท้องรุ้งกะปิท้องรุ้งชมพูท้องรุ้ง มีสามไซส์สามขนาดให้เลือกใช้ แล้วพบกันที่ร้านอุปกรณ์ตกปลาตกหมึกใกล้บ้านท่านเร็วๆนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดย easyhub by jackway เอาสวัสดีครับนะเจ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ไปไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะไปลงเรือไต่ป๊อปกันครับผม
ลงเรือไต่ป๊อปพัทยาว่างั้น อ่า หรือชื่อเดิมเขาก็คือเรือมาริโอนั่นแหละใช่ไหมอ่า วันนี้ปีเปิดแจมทริปเป็นยังไงฮะนะ
ก็ต้องลองดูครับผม
อ่า แจมทริปหัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ไปลงเรือ สี่โมงเย็นกับ เจ็ดโมงเช้านะครับ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไงไปกันเลย ไงแต่ว่าเดี๋ยวจะมีน้องช่องดังมาด้วยนะ น้องอังนะที่เคยไปกับดีเจภูมิแหละ วันนี้ได้รับเกียรติด้วยไปกับเรา easyhub นะครับผม
จัดไปครับผม
จัดไปครับผม เดี๋ยวไปรอดูผลงานกัน โอเค ไปกัน มานู่นแล้วครับ เดินมาแต่ไกลนู่นนะครับ โอ้โห ไอ้ธรรมดาวันนี้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปไหนวันนี้ไปไหน ใส่เสื้อ easyhub มาด้วยไปไหนวันนี้ ให้เกียรติช่อง easyhub มากขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ ที่มานะ เออ ไปลองดูกันวันนี้
โอเคค่ะ
โอเค
วันนี้จะเป็นยังไงบ้างคะฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า โอเคจ้า
easyhub เดี๋ยวพี่ลากไปตก
เนี่ยตอนนี้บรรยากาศก็ เราก็ออกจากบริเวณ พัทยาหาดพัทยามาแล้วตอนนี้ก็ออกเรือมาแล้วนะครับ เกือบเวลาจะใกล้ๆสักหกโมงแล้วนะอ่ะก็ออกเรือนะครับ แล้วก็ไปเซตอุปกรณ์กันนะครับอ่าแล้วก็มีน้องคนหนึ่งเขากำลังเซตอุปกรณ์อยู่ <laughs> อุ๊ยสายฟู่ <laughs> เอ ก็น้องอังนะก็กำลังเซตอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูว่าความหมานจะเป็นยังไง นี่ก็ถึงหมายแล้วนะครับนี่เซตแล้วตะวันกำลังตกดินโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะดูฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โหดูแสงพระอาทิตย์ฮะ บรรยากาศมันน่าจิบเบียร์จริงๆเลยเดี๋ยวจะจัดซะหน่อยนะวันนี้นะเตรียมมาหนึ่งถาดนะครับ นี่ก็เป็นโฉมหน้าของน้านานะครับที่มากันโอ้โหอย่างบอบบางวันนี้เรือชิลมากเลยบอกเลย อ่าก็ประมาณนี้นะครับมันๆนะครับนะมันมันๆโอเค โอ้โหเซ็ตเป็ดกันเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมเรือให้จอดอย่างเดียวเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างวันนี้นะอ่ะ โอเคน้องโอโซนพร้อมไหมครับวันนี้ พร้อมแล้วนะเข้าหมายแล้วนะเตรียมตัวนะ โอเคโอเคไป
กินขนมก่อน
โอเคกินขนมก่อนจ้ะ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศนะครับถึงหมายแล้วนะนี่ก็เราก็เริ่มตกหมึกเปิดไฟเขียวกันแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำแรงเนาะก็ต้องรอดูกันยาวๆครับว่าในช่วงหัวค่ำแบบนี้นะจะมีตัวให้เล่นไหมนะครับ ไปติดตามกันโอเค เนี่ยก็น้องโอโซนก็ได้ตกหมึกแล้วนี่ อ่าเดี๋ยวต้องลองดูว่ายังไงนะ ปล่อยลงไปปล่อยปล่อยปล่อยหน้าเปิดหน้าเราลงไป
ง่วงมากตอนนี้
น้องอังมาแล้วโอ้จับแล้วจับแล้วจับแล้ว โอ้ยเกือบล่วง สุดยอดไปเลย
โอ้ยโทษทีค่ะ
มาแล้วครับน้องอังมาแล้ว
ไม่โดนไอ้หนวดมันจะกัดไอ้ปากมันจะกัด
นี่ โอ้โหนี่จ้า
นี่ ดองนะคะกระดองของเรา
มาแล้วจ้าสุดยอดไปเลยครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อ่า ครับนี
เรนโบว์ค่ะ jackway นะ
่ เรนโบว์ทำงานนะจ๊ะสุดยอดไปเลย
ค่ะ
สุดยอดไปเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศครับบนเรือตกหมึกนะนี่ นานาก็มาตกกันนะครับ ได้คนละแต้มสองแต้มแล้วนาอ้นยังแห้วอยู่เลย จับกลางน้ำอ่ะ เมนูออกมาแล้วปลากระมงโอ้โหซาชิมินะครับผม โอ้โห ดูนู่นก่อนดูนู่นก่อนแย่งซีนชาปลาชิมิ โอ้ยปู สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับมาแล้วครับซาชิมิ โอ้โห ปลากระมงนะครับอภินันทนาการจากไต่ป๊อปครับผมขอบพระคุณมากครับผมแม่
ครับผม
ตัวนี้ไปได้ที่ไหนมาครับเนี่ย เกาะไผ่เกาะไผ่อ่ะจัดไปครับผมเดี๋ยวนะเจจะซิมให้บึงนะครับผมบึบเนื้อขาวๆเนื้อขาวๆนี
ลองลอง่ชิมครับ
ลองลองชิมนะ สดๆแบบนี้อยู่ในนี้ครับ อยู่ในกระติกเขียวหรือกระติกฟ้าครับหยิบได้เลย นี่ฮะนี่ฮะมาแล้วฟึบ
อืม
อืม
โอ้โห
อืมสุดยอดเลยครับ
สุดยอดไปเลยครับ แหมต้องขอบพระคุณไต่ป๊อปมากนะครับโอ้โหซาชิมิกลางดึกให้อะไรครับน่ะ
อ้าวต้องกินคู่กันนี่ สิงห์หลวงพ่อเดิม
โอ้โหตุกตุกโคพา มาแล้วครับหมึกตาบอดตัวแรกครับผม นะเจหมึกมาแล้วนะเจ หมึกนะเจอยู่ไหน
นี่หมึกอยู่นี่
โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วนู่นนู่นนู่นมาแล้วน้องอังมาแล้วนู่นนู่นโอ้โหโยเบาผิวครับ ไซส์ L ครับทำงานครับโอ้ยน้ำแตกน้ำแตนครับนู่น
นับแต่
มาแล้วครับโยอะไรจ้าแตงไทยจ้า สุดยอดไปเลยครับจุ๊จุ๊จุ๊มาแล้วครับโอ้โห jackway ทำงาน มาแล้วครับฝั่งหน้าเรือก็มา ปื๊ดปื๊ดปื๊ด น้องอังก็มาหมึกหอม หมึกเลี้ยงหมึกเลี้ยงสุดยอดไปเลยครับ โดนครับโดนครับขากล้องครับ ขากล้องครับสุดยอดไปเลยครับ ขากล้องครับลูกพี่ครับ แบบนี้ค่อยตื่นเต้นหน่อยครับ โอ้ยไซส์สวยครับสู้สู้ ดูครับเดี๋ยวรอดูรอดูไซส์ เคาะเฉยๆเอง มาแล้วครับ หมึกหอมไซส์สวยๆ
เฮ้ยหนวดเดียวด้วยนะเดี๋ยวก่อน หนวดเดียวด้วย
มีที่ตักไหมสวิงไหม
หนวดเดียวด้วยเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อน
โอ้โหเด็กดื้อ ไอเด็กดื้อ
นี่นี่หัวเรือ หัวเรือ นู่นหรือเปล่า
เด็กดื้อเด็กดื้อ อย่าดึงนะกระตุกทีเดียวขาดเลยนะน่ะ โอ้ยโอ้ย หัวขาดไอ้เหี้ยเอ้ย ดูครับท่านผู้ชมฮะ
เสียวเสียวเสียว
เสียว มันเสียวมันเสียว นี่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  โอ้มานี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะลากแล้ว ซื้อ โอเคครับแหมสุดยอดไปเลย นี่ หมึกนะอ้นใสสวยครับผมสุดยอดไปเลยครับ ยังไม่ได้ปิดกล้องเลยท่านผู้ชม
ไม่ใช่โยนะอ้นครับ
โยใครครับผม
โย jackway ครับ
ตุ๊กตุ๊ก น้องอังมาอีกแล้วครับ สุดยอดไปเลยครับ
โอโซนชาแนล
easyhub Family ไปเที่ยวไปชิลกัน ตอนนี้ที่อยู่ที่กับพี่สอนนะครับร้านน้าสอนนะอ่าร้านพี่สอนนี่ขายอะไรบ้างครับผม
ครับ อ่าที่ร้านนะครับสมมุติเอ่อ นาๆที่มาจากกรุงเทพมาลงมาทางภาคตะวันออกมาตกหมึกตกปลาอะไรเอ่อขาดเหลืออะไรอย่างพวกโย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับมาแวะมาชมที่ร้านได้ครับแล้วก็อุปกรณ์ตกปลาขาดเหลืออะไรก็แวะมาที่ร้านได้ครับภาคตะวันออกนะครับ
อ่า
ตรงนี้ผมยินดีที่อธิบายวิธีการตกนู่นนี่นั่นถ้าน้าๆท่านไหนที่ยังตกแบบว่า ไม่ถนัดหรือเริ่มต้นมือใหม่ก็แวะมาสอบถามมาได้ผมยินดีให้คำแนะนำนะครับศรฟิชชิ่งศรีราชานะครับ
อ่า อ๋อ โอเคครับผม